หลังจากที่แบมแบมค่ะได้โพสต์ทวิตเตอร์เมื่อ สาม วันที่แล้วนะคะ กับการได้รับรางวัล สอง รางวัลนะคะ ในงาน Asia Artist Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เจย์บี ค่ะ มาคอมเมนต์ด้านล่างโพสต์นี้นะคะ ด้วยข้อความที่ว่า fire นะคะ ซึ่งแปลว่าไฟลุกนะคะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่านะคะ เจย์บี เนี่ยน่ารักกับแบมแบมเสมอเลยนะคะ เป็นการแสดงความยินดีตามสไตล์ผู้ชายนะคะ จะมาหวานมานุ่มนิ่มละมุนไม่ได้นะจ๊ะ ต้องแบบลุกเป็นไฟไปเลยนะเออ รักในความสัมพันธ์ของคู่นี้จริงๆค่ะ ก็เหมือนกับการย้ำคำพูดที่ เจย์บี นะคะ ได้บอกในตอนนั้นค่ะ คือตอนนั้นนะคะ GOT เซเว่น เนี่ยได้ไปออกรายการ Weekly Idol ในตอนนั้นนะคะ ก็มีการเล่นเกมนะคะคุณผู้ชม และ เจย์บี ค่ะก็บอกว่านะคะ ถ้าไม่เห็นตรงหน้าจะเป็นห่วงนะคะ อยากให้รู้ว่าพี่เฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ศัตรูที่แปลว่ารักที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆเลยละค่ะ โอเคค่ะ ไปดู Instagram ของ เจย์ บี นะคะ วันนี้มีอะไรอัปเดตเอ่ยนะคะ เจย์ บี มาโพสต์รูปค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับแคปชั่น cold นะคะ ซึ่งแปลว่าหนาวค่ะ ที่เกาหลีก็น่าจะหนาวมากๆเลยนะคะ ขณะที่เมืองไทยนะคะ ก็ยังหนาวมากนะจ๊ะ พร้อมกับ ไอ จี Story รูปนี้นะคะ เป็นรูปหน้าสดค่ะ โชว์หน้าสดก็รอดนะคะสำหรับ เจย์ บี นะคะ ไปดู story นี้ค่ะคุณผู้ชม เจย์ บี spoil อะไรหรือเปล่านะคะ เราต้องเตรียมตังค์แล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า เจย์ บี มาบอก love ขนาดนี้นะคะ เราก็เขินสิคะงานนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เจย์ บี มาอัพ ไอ จี Story ต่อค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับโชว์หน้าหล่อๆ หน้าสดหน้าใสกิ๊กเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ เราก็แบบว่าคิดในใจเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ โอเคค่ะ ไปดูทางฝั่งของมาร์ค ต้วนนะคะ มาร์ค ต้วน Official ค่ะ ได้อัปเดต Studio Sunday นะคะ อัปเดตสตูดิโอให้แฟนๆได้ชมกันนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นโทนสีม่วงครึ้มๆหน่อยนะคะ ก็สวยดีค่ะ ดูต่อค่ะกับ Facebook ของมาร์ค ต้วนนะคะ วันนี้มาอัปเดต Thank you แซงโลลองนะคะ ขอบคุณครับแซงโลลองนะคะ วาย เอส แอล นะคะ ก็ได้เชิญมาร์คไปร่วมงานนะคะ ที่ไมอามี่ค่ะ คุณผู้ชมก็เรียกว่าลุคของมาร์คเนี่ยก็คือแซ่บไฟลุกนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคุณชอบใจค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า